สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับหลอยพาลอเฮียห้าชาแนลครับพี่น้องวันนี้พามาเลาะตลาดริมโขงอีกแล้วนะครับสิมาเบิงลูกต่อให้ นะครับแฟนคลับ เอฟ ซี ทั้งสกลนคร แล้วก็ปลาร้าปลาร้าทั้งนครพเอ่อทั้งอย่างก็นครปฐม นะครับเพิ่นสั่งปลาร้าปลาน้ำโขงมานะครับแล้วก็เอื้อยทั้ง สกลนครสั่ง ลูกต่อมานะครับพี่น้องครับจานร้อยก็เลยสิไปเบิ่งให้เพิ่นนะครับมื้อนี้มาตลาดริมโขงคือเก่าคือเดิมนะครับมื้อนี้คึกคืนในจักน้อยเนื่องจากว่าตลาดสดเพิ่นก็มีอิหยังก็ ห่อเขา ห่อข้าวน้อยเพิ่นเอิ้นห่อข้าวน้อยนะครับมื้อนี้ นะครับจานร้อยก็เลยว่าสิมาเอา ของนำ มาเอาของไปขายยามมื้อแลงนำแล้วก็มาเบิ่ง อ่าลูกต่อให้เพิ่นนะครับสำหรับต่อที่เพิ่นสั่งไว้โลนึง แล้วก็ปลาแดกนำนะครับปลาแดกปลาน้ำโขงนะครับ นะครับมีปลาแดกแจ่วคามีแจ่วแมงดาอาจารย์ร้อยก็เริ่มเฮ็ดแล้ว นะครับแจ่วคาแจ่วแมงดานะครับปลาแดกกระปุกใหญ่ๆนะครับปลาน้ำโขงรวมไปถึงของปลาไปไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องว่ามื้อนี้มีหยังแน่ครับเผื่อพี่น้องสนอกสนใจกับพ่อได้โทรมาหาอาจารย์ร้อยได้นะครับเดี๋ยวสิพร้อมส่งให้แล้วครับตลาดเปิดแล้วแล้วก็ ขนส่งกับเริ่มส่งได้แล้วนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งก่อนพี่น้องว่ามีหยังแน่สนใจอันไหนจังทักมาหาอาจารย์ร้อยเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะพี่น้องเนาะคือเก่าคือเดิมครับไปลุยตลาดของปลากัน เอามาแล้วพี่น้องครับบ้านไหนขออนุญาตเอากล้องหน้าสู่พี่น้องเบิ่ง นะครับมาแล้วมาแล้วย่างเข้ามาทั้งหลังดอกมานี่ โอ้โถปลาแห้งของยังอยู่ตัวไหนฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ปลาอัน ปลาย้อนครับมาพ่อปลาย้อนแห้งก่อนเลยพี่น้องเอ๋ย มา เริ่มส่งของได้แล้วพี่น้องครับสั่งมาเลยบาทนี่นี่ปลาน้ำโขง ปลาย้อนน้ำโขง นะครับมาแล้วจ้ามาแล้ว น้ำผึ้งบ่โอ้แม่ค้าซีไว้แบบว่าน้ำผึ้งน้ำผึ้งปลา นะครับน้ำผึ้งของแท้ครับพี่น้องนี่ น้ำผึ้งป่าน้ำผึ้งป่า น้ำผึ้งป่าของแท้ แล้วก็ปลายอนน้ำโขงของแท้ปลาแห้งยอน ปลาเนื้ออ่อน มาเร็วมาเร็วทั้งปลาสมกับสนั่นสะเนือง ไปเบิ่งต่อยเพิ่นก่อนเด้อ เพิ่นสั่งต่อมา นี่ครับพี่น้องได้แล้วครับต่อบาทมาเอาต่อพี่น้องมาเอาต่อ โอ้ เพิ่นสั่งมาโลหนึ่งว่าซั่นอีหยังนั่นตัดอยู่นั่นน้องงัว โอ้ยน้องงัวก็มี ปาดโถออกใหม่ๆเลยตัวนี้ ปาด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  มีฮอดน้องงัว
เอาน้องย้อนออกอีก
เอาเอาเอาน้องงัวตัดซะก่อนเอาเอาเอาตัวให้ก่อนนี่แล้วสิเหลือบางตัวงามๆขาวๆเด้อ จะไปในถุงไว้ถุงถุงละเครื่องโลแม่นบ่นี่เออเอาเอาเอาขอเสียวโลนึงเอื้อยมันสั่งมาโลนึง นี่ตัวซ้ำนี่พอดีขาวๆงามๆนี่ แม่นบ่อันนี้ถุงละเครื่องโลบ่เนาะอู้นี่ดิ นี่เด้อนี่เด้อสร้างมาโลพอโลบ่นี่ ถุงละครึ่งโล นี่นะครับ อ้าวโอเคจัดไปก่อยนะ นั่นละเพิ่นสั่งมาโลหนึ่ง เออเอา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 โอเคโลหนึ่งโลหนึ่ง ได้แล้วได้แล้วได้แล้วปุ้ยปลาแดกบัดนี้ ปลาแดกก็งามครับขนาดปลาแดกปลาน้ำโขง อันนี้ยังบักหอยเดือบ่นี่ อุ้ยของป่าพี่น้องครับมาหอยเดือ หอยเขือหอยเดือหอยขม นั่นเองโอ้ยมาหอยเดือมาหอยเดือ มาหอยเดืออันโอ้นี่คนละบักหอยตัวนี่ อันนี้หอยหอมบ่นี่
ตัวนี้หอยหอมเก็บจากป่าบ่ทันได้ล้างได้ช่วยหยังนั่น
โอ้ สปอขี้ดินเตรียมอยู่เนาะเก็บจากป่าบัดใดอ่ะ บักหอยหอมก็บักหอยเดือพี่น้องครับ แต่ว่าหอยเดือสิหน่วยใหญ่กว่าหอยหอมสิหน่วยน้อยๆเอามาแต่ป่าได้นี่ ดำคือเรือเลยนี่ อ๋อเขาท่าเขาท่าพวกน่ะน้องงัวเพิ่นแม่งแช่งเพิ่นก็มีแม่งแข้ง เขียวๆสดๆเลยเนาะงามๆตัว นะครับแต่ว่าได้ต่อล่ะสละต่อข่อยนี่เนาะเอาใส่ถุงไว้นี่ก่อน บาทนี้โอ้อันนี้ต่อหั่งต่อหั่ง ตัวนี้คือบ่ตัวนี้คือบ่ทันหนึ่ง นะครับยังสดๆอยู่นะครับพี่น้อง แต่ว่าตัวตัวอยู่ในถุงนี่คือว่ามันบ่มีหั่ง ก็เลยเอาจังซี่เลยเพิ่นสั่งมาแบบนี้ นะครับเพิ่นสั่งมาแบบว่าเอาเอาถุงจังซี่เลยนะครับเอื้อยเพิ่นสั่งมานะครับเอาโลนึงนะครับแล้วสิส่งให้เพิ่นทางสกลนคร สิส่งมื้ออื่นนี่ล่ะวันจันทร์ส่งได้ นะครับมื้อนี้วันอาทิตย์ส่งบ่ทันได้ปานใด ครับเดี๋ยวผมจะอัดน้ำแข็งให้เอื้อยเพิ่นใส่น้ำแข็งคือเจ้านี่ล่ะเจ้าเอาน้ำแข็งห้องเพิ่นเนาะ ผมสิใส่กล่องโฟมอัดน้ำแข็งส่งให้เพิ่น เพราะว่าสกลนครก็สิบ่ไกลปานใดดอก ทางนั้นก็บักหอยบ่แม่ทางนั้น โอ้บักหอยคือกันบักหอยคือกันเอาฝากเขาเด้อนี่เด้อ ลูกต่อนี่ฝากเขาเด้อ แล้วกลับมาเอานะครับป้าพี่น้องเบิ่งก่อนโอ้ยปลาแดกไหม นี่เด้อปลาแดกเด้อปลาแดกปลาน้ำโขงเด้อปลาแดกตอนน้อยตอนใหญ่ตอนใหญ่ก็มีตอนน้อยก็มี กระปุกบักใหญ่เลย กระปุกละประมาณเกือบสี่โล บักย่างหนักพี่น้องครับเนี่ย เลี้ยงลายสายเลย ไม่ยังท่านั้นปิ้งกบบ่ทั้งนั้นปาดปิ้งกบใส่กล่องเขาใส่ห่อเขาน้อย ปิ้งกบใส่ห่อเขาน้อย โอ้มาทางนี้มีหอดกบพี่น้องเอ้ยบาทนี่เอาเห็ดอีหยังคือมันยังหลงเหลือมีเห็ดเสืออ่ะ
เฮ็ดมันกำลังออกจ้า
เห็ดอีหยังแนวนี่ โอ้เห็ดเพิง
โยง
เห็ดเพิงนกยูงนกย่างโอ้ยปิ้งกบนี่แล้วแต่สะอ่อนไหลปิ้งกบใส่ห่อเขาห่อเขาน้อยเนาะมื้อนี้เนาะ อ่องปองแองแปงเลยหมากภู ในบกอก็มี ข้าวเมาบ่ครับนั่นโอ้แม่นอีหลี
ข้าวเมาจ้า
โอ้ยแม่มีข้าวเมานี่นี่ก็ต่อคือกันต่อคือกัน
ละสิบ
โอ้ได้ชุดละสิบไปยายเขาหน่อยเนาะโอ้ครับครับครับ นี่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  เออโอ้ยบักม่วงก็มี บักม่วงย่ามนี่ก็มีตัวนี้ ไปได้เนาะพี่น้องข่อยทั้งนี้เนาะพี่น้องข่อยเนาะบ่ได้เห็นหน้าเห็นตาแต่โดนแต่นาน ล้อตลาดก็บ่ได้ล้อจักเสียหัวแต่ไหนโอ้ยยังก็ไม่ปิ้งกล้วยบัดนี้
ใช่
โอ้ย
อาชีพเดิมแล้วเนาะ
กล้วยทับกล้วยทับ ปาดโตพี่น้องข่อยปิ้งมากล้วยขายแล้วพี่น้องบัด ของปลาเบ้อนี่มากล้วยปลาอยู่บ่แนวนี่
แมนแมนแมน
โอ้ยมากล้วยปลา บ่ได้ข้าวน้อยนะเขาเจ้าติมื้อนี้เขาเจ้าคือขายหลายแต่ อยู่ตลาดสดเองหลายเด้อ
บ่ได้เฮ็ดแล้ว
อัน ซุ่มข้าวน้อยข้าวหยังกันน่ะ
มื้อแลงยังสิไปเฮ็ดอัน ขยายให้พ่อให้แม่มื้อแลง
อืม จ้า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 โอ้ยมากล้วยทับ
กล้วยทับจ้าไม้ละยี่สิบจ้านี่
นี่ล่ะ ของแท้ของแท้ ใส่น้ำเชื่อมมันบ่นี่บ่มีน้ำเชื่อมมันโอ้มีอยู่
ปลาแท้ นี่เด้มีแล้วเนาะ
เอาให้ลูกน้องเลย
จักไม้เนาะ
สิกินน้ำทางซาบาท ซาบาทกินบ่เบิดดอก
เด้ จวด
เออ
โอ้ย
นี่ล่ะ แก้วแก้วแก้ว พูดอ่ะ เปลือกมันก่อยโอ้คือมีเห็ดทั้งนี่ ขออนุญาตไปเบิ่งเห็ดนะเพิ่นก่อนพี่น้องครับเดี๋ยวจะร้อยผ้ายางมาเบิ่งเห็ดก่อน คือสร้างมีเห็ดแต่เนาะบาดนี้เนาะเห็ดหลงเหลือมาแต่ไสเนาะไปเก็บมาแต่ไสเนาะเมีย
ซื้อมัน
ให้เบิ่งน้ำแน่ให้เบิ่งน้ำแน่
เฮ็ดบ้านตะทานเฮ็ดบ้านเฮา
โอ้เห็ดบ้านเฮา ปาดสร้างมีเห็ดหลงเหลือแต่บาดเนี่ยอันนี้เห็ดปวกเนาะครับเนาะ
แม่น
โอ้ยงามๆพี่น้องเอ้ย โอ้มีเห็ดละโงกมีเห็ดปวกหลงเหลืออีกนะครับพี่น้องครับคือมันออกละ ช่วงฝนว่าหันเนาะ
แม่น
ฝนแห้งๆว่าหัน บาดมันเอาหลายมันก็เลยออกอีกพี่น้องครับเนี่ย เห็ดละโงก ดอกงามๆเลยตะเปาะตะแปะอยู่นะครับเนี่ยเนี่ยดอกบานก็มี เห็ดปวกไหม มาปวดแท้อันนี้เห็ดผึ่งเนาะครับเนาะ
แม่นเฮ็ดผึ้งนกยูง
เห็ดผึ่งนกยูงอันนี้เห็ดรวมเห็ดรวม เห็ดกอเห็ดอันอิหยังก็เห็ดกอเห็ด
เฮ็ดกอเฮ็ดแป้ง
เห็ด เห็ดไข่เห็ดขาวเห็ดอิหยังนะรวมๆกัน อืมคัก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  มาสร้างมีเห็ดแต่ยามนี้ซะเด้ว่ามันเบิดยามเห็ดแล้วพี่น้องยังมีเสย เห็ดละโงกนี่แล้วงามหลาย
อืม
คัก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 นี่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอันของให้เพิ่นก่อนมาแนมเห็นเห็ดพอดีพี่น้องพุ่นนะ โอ้ยขันมันบานจังซี่มันก็แนมเห็นง่ายนะครับเนาะ เมื่อนั้นผมไปไต่ยามมื้อคืนนี่ ผมเยี่ยงไฟโอ้ยกากสากอยู่งามงาม
ได้อยู่บ่
ได้อยู่ครับเดี๋ยวเก็บเอาอยู่ครับผม
ขอยบ่กล้าไปขอยกลางคืนขอยก็
ก็พอได้แกงอยู่บ่อันอันน้องมันไปกรีดยาง มันก็เลยเห็นบัดนี้ก็เลยเอาไฟไปเยี่ยงเบิ่งเห็นบักหลายนึง
อืม ถ้ามันบานน่ะเห็นอยู่ดอกกลางคืน
จ้า กลางคืนเนาะเห็ดเห็ดปวกเห็ดอันนี้อันนี้เห็ดธรรมชาติพี่น้องครับนี่เห็ดแบบ เก็บมาเองนะครับ ครับครับแม่เก็บอยู่ในสวนยางครับบ่เป็นหยังครับสวนยางบ่ได้ฉีดยาครับบ่มีหยัง มีแต่กรีดยางซื่อๆ <laughs> ครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
จ้าจ้า อ้าวครับเข้ามาทางนี้คือเก่าคือเดิมพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาเด้อลูกพี่
จ้าจ้าจ้า
ครับผมเดี๋ยวจัดการให้ โอ้มีหอดผู้สาวมาย่างตลาดตัวมันคือหลายแต่มันนี่ โอ้ยผู้สาว อืมมีหอด <laughs> มีมีหอดหนังเข้มผู้สาว เกี่ยวหยังกับผู้สาวนี่วะ หนังเข้มนี่ อุ้ย นี่นี่นี่อันเอียงก็อันแนวใส่ขาวน้อย
ครับผม
อืมนี่ครับนี่พี่น้องครับ ทุกอย่างยี่สิบแล้ววะ
ใช่แล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าอย่างผมเด้อนี่ ทุกอย่างยี่สิบนี่ ผลไม้ห้าชนิด นะครับ มามาสดคำใหญ่แต่มันเป็นตาเสียบแต่ปุ้ย เอาโลดนะไม่บ่ได้เห็นดอกไม่บ่ได้เห็นดอก อืมเต็มที่ไปเลย ก่อนสิ ก่อนสิเบิ่งไปยังไงพี่น้องอีกจะรอบก็นี่ เตือมีผู้สนใจเพิ่นอยากได้อยู่ว่าจากตลาดเปิดแล้ว ปลาแห้งปลาน้ำโขงปลาย้อน
เจ้าเก่าเจ้า
เจ้าเก่าเจ้าเดิมคือเก่าคือเดิมนะครับฮอดน้ำเพิงน้ำเพิง อืม หาวนไปวนมามาเห็นปลาสมเอาปลาสมน้ำเพิ่นละละ สมขี้ปลาได้แล้ว ว่าไงครับคุณสวยได้แล้วนะโอเคครับขอบคุณครับ แต่ว่าไปเอาที่เดิมเนาะ ขี้ปลาส้มเนาะขอบคุณครับ โอ้ยไก่ว่ามันอันนกกระจอกเทศ นี่นี่นี่นกกระจอกเทศ ของแท้แน่นอน จ่ายเงินแล้วนะ จ้าโอเคครับ ผม ป้าพี่น้องบ้านนี่ ได้เวลาเดินทางแล้ว ไปแล้วไปแล้ว เอ้บากบวบมากบวบเอาบากบวบมันก็เทียนหน่อยนั่น นั่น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  นั่นนั่นนั่นมาคือแต่นั่นนั่นนั่นมาคือ
หาหมา
สะอุกสะอุยเนาะ
หาหมาบ่
หำก้นคักๆนี่นะ เสียงไว้นั่นน่ะเพิ่นเสียงไว้นั่นน่ะมีแผนมีแผน เพิ่นมีแผน เพิ่นมีแผนเพิ่นเสียงไว้เพิ่นมีแผนผัวบ่อยู่จัก ฮิว อืม อันนี้มันมันนกมันน้ำมันนก มันเทียนเออมันเทียน มันเทียนมันเทียน เฮ้ยอ่ะโอเคพอละซ้ำนี่ละ เมื่อย่างละพี่น้องเอ๋ย เอาของอะไรกับเมื่อสันตัวบานนี่มันจะสวยแล้วเอาคลิปนี้ฝากปลาแดกตอน ฝากต่อ นะครับ มาหอยเดือด้วยนะครับนี่ต่อเข้ากันหนึ่งเรียบร้อยพร้อมทรงนะครับพี่น้องครับนี่ได้แล้วนะครับจัดไปจวดจ้าดคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับเบอร์โทรใต้คลิป